YG baby, YG baby.
BLACKPINK ปล่อยสัญญาณการ comeback มาแล้ว ลุ้นหลังโคเชล่าอาจจะมีการประกาศ comeback coming soon คิดว่าสาวๆ BLACKPINK ใกล้จะ comeback ปล่อยเพลงใหม่กันในเร็วๆนี้แหละนะคะ เพราะตั้งแต่มีการลบลิงก์เพลง Shutdown ซึ่งเป็นเพลงล่าสุดของสาวๆ ออกจากหน้า bio IG ก็เป็นสัญญาณแล้วว่า YG เตรียมที่จะแปะลิงก์เพลงใหม่อย่างแน่นอน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีสำนักข่าวของเกาหลี ที่มีการทำข่าวว่า BLACKPINK มีแนวโน้มที่จะปล่อยอัลบั้มใหม่ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้อีกด้วย เขาบอกว่าตามรายงานของ 10 Asia เมื่อวันที่ 9 มีนาคม มีความเป็นไปได้สูงว่า BLACKPINK จะปล่อยอัลบั้มใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้ ขณะที่สมาชิกทั้ง 4 คนกำลังวางแผนคิดคอนเซปต์อัลบั้มใหม่ และเข้าสู่ขั้นตอนการบันทึกเสียง และถ่ายทำตารางงานต่างๆ แหล่งข่าวในวงการเพลงหลายแหล่งข่าวก็กล่าวว่า สมาชิกของ BLACKPINK ได้เริ่มปรับตารางงานสำหรับการบันทึกเสียง และถ่ายทำเพื่อเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่ และยืนยันว่าอย่างช้าที่สุดภายในเดือนมิถุนายนนี้จะได้เห็นอัลบั้มใหม่แน่นอน พอเห็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มเชื่อจริงๆแล้วนะคะว่ามาแน่ ได้ฟังเพลงใหม่ก่อนสาวๆเริ่ม World Tour ในเดือนกรกฎาคมนี้แน่ๆ เพราะหลังจากจบโคเชล่าเท่าที่ดูตารางมาเนี่ย BLACKPINK ทั้ง 4 คนก็ยังไม่มีตารางงานสำคัญสำคัญกันเลย มีเวลาว่างกันประมาณ 2 เดือนเต็มๆ ก่อนที่จะเริ่ม World Tour และมีความเป็นไปได้สูงมากว่าพวกเธอจะปล่อยเพลงใหม่ เพื่อมาใช้ในการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วย เพราะจะให้ Blink ไปดูคอนเสิร์ตโดยที่ใช้เพลงเก่าที่ปล่อยมานานเกือบ 3 ปีไปแล้วเนี่ย มันก็คงจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ และเราก็ได้รับการสปอยมาจากเจ้าแม่สปอยของวงแบบสดๆร้อนๆมาแล้วด้วยนะ คนนี้เชื่อถือได้แบบ 100% เพราะ Jisoo มาบอกเองเลยนะคะว่า เจอกันในฐานะ BLACKPINK ในเร็วๆนี้ มาสนุกกันเถอะ แล้วก็มีการพิมพ์เลียนเสียงเต้นของหัวใจ เป็นเสียงเต้นรัวๆ ตึกตักตึกตัก ตรงคำนี้แหละ Blink หลายคนก็สงสัยนะคะว่า มันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า คำว่าพิทแพดหรือใจเต้นตึกตักเนี่ย แอบสปอยอะไรหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคือ Jisoo บอกนะคะว่าจะได้เจอกับพวกเธอในฐานะ BLACKPINK ในเร็วๆนี้ ไม่ใช่ในฐานะศิลปินเดี่ยว Jisoo โรเซ่ ลิซ่า เจนนี่ แต่เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK แล้ว Jisoo ก็บอกว่าจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะมีประกาศ comeback ในเร็วๆนี้ หรือภายในเดือนนี้เลยก็ได้ และมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เห็น BLACKPINK แบบที่อัปเกรด ที่ทุกคนต่างก็ไปเก็บประสบการณ์ใหม่ๆ จากการทำงานเดี่ยวมา แล้วก็จะได้มารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อระเบิดความปังไปอีกขั้น ขนาดเจนนี่ยังพูดเลยนะคะว่า ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอกับ member ทุกคนในเวอร์ชั่นใหม่ และพวกเธอก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ่อยมากๆในช่วงหลังๆมานี้ด้วย เตรียมตัวเตรียมตังกันได้เลย ไม่นานเกินรอ BLACKPINK มาแน่ ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำ อยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ